สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เบิ้ล ปทุมราชกำเงิน 400 ขึ้นรถทัวร์สู้เป็นนักร้องดัง เรียกได้ว่าเป็นซุปตาร์บ้านนานักร้องลูกทุ่งเงินล้านที่ติดดินแต่โด่งดังไปทั่วทั้งประเทศ กับชื่อของเบิ้ล ปทุมราชที่คงไม่มีใครไม่รู้จักในนาทีนี้ แต่เบื้องหลังกว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ เจ้าตัวได้โพสต์เล่าว่าเคยมีเงินติดตัวแค่ 400 บาท เพื่อนั่งรถทัวร์มากรุงเทพทำตามความฝันที่อยากเป็นนักร้อง โดยเบิ้ล ปทุมราชโพสต์ภาพกอดขายายพร้อมระบุแคปชั่นว่า ผมไม่เคยเสียใจที่มีเงินติดตัว 400 บาท ขึ้นรถทัวร์มาเพื่ออยากเป็นนักร้องในวันนั้น ผมขอบคุณยายและครอบครัวมากนะครับ ที่ทำให้ผมเป็นเบิ้ล ปทุมราชในวันนี้ หลังโพสต์ดังกล่าวก็มีแฟนคลับคอมเมนต์ส่งอีโมจิหัวใจและปรบมือให้รัวๆ เพราะกว่าจะมีวันนี้ชีวิตไม่ง่ายจริงๆ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ